แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณนะคะ ไม่เคยอ่านนิยายหรือว่าเคยดูหนังมาก่อน ก็สามารถ enjoy แล้วก็สนุกไปกับเกมนี้ได้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเกมที่คุ้มค่าที่สุดของสัปดาห์นี้อย่างไม่ต้องสงสัยเลย
วาริรินป้ายยาเกมประจำสัปดาห์ขนาดนี้เรายังไม่ซื้ออีกเหรอ ซื้อเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะกับรายการวาริรินป้ายยาเกมประจำสัปดาห์ ที่วาริรินเนี่ยจะมาแนะนำเกมลดราคาดีๆ ในแต่ละสัปดาห์บนแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ตัวเขาเนี่ยเห็นว่าน่าสนใจ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาให้ทุกคนได้ไปลองหาซื้อมาเล่นกันดูนะคะ สำหรับสัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์นี้พร้อมกันแล้วหรือยังเอ่ยว่าจะไปดูเกมไหนบ้าง พร้อมกันแล้วหรือยังไหมคะ ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปดูกันเลยค่ะ Let's go ไหนๆ ใครสาวกชานมไข่มุกบ้างคะ แล้วตอนนี้เนี่ย Boba Simulator กำลังลดราคา 20% เหลือเพียงแค่ 76 บาท โดยดีลนี้นะคะจะหมดเวลาวันที่ 28 พฤษภาคม 2024 นี้ค่ะ หากคุณเป็นผู้คลั่งไคล้ชานมไข่มุก และเคยฝันนะคะว่าอยากจะเปิดร้านชานมเล็กๆ แต่มูจะมีสักร้าน ตอนนี้เนี่ยฝันของคุณเป็นจริงได้แล้วใน Boba Simulator เกมที่จะทำให้คุณเนี่ยได้เปิดร้านชานมไข่มุก และรับมือกับเหล่าลูกค้าที่เป็นแมวดำปึ๊ดสุดน่ารัก โดยตัวเกมนี้นะคะ คุณจะต้องเริ่มสร้างร้าน คิดสูตรชานมเจ้าหวานแบบตัดขา หรือว่าน้ำตาลน้อยก็แล้วแต่ ใส่วิปครีมแบบอ้วนๆ หรือว่าจะอัดไซรัปเข้าไปอีก ตั้งราคาโดยดูจากต้นทุน จากนั้นก็เปิดร้าน เริ่มวิเคราะห์ผลประกอบการ ตุนวัตถุดิบเพื่อขายในวันต่อไป รับ feedback จากลูกค้าแมวดำสุดน่ารักเพื่อพัฒนาสินค้าและอัปเกรดอื่นๆอีกมากมายเมื่อมีเงินนะคะ คุณก็สามารถจ้างพนักงานมาช่วย เพื่อให้คุณเนี่ยมียอดขายที่มากขึ้น เลือกได้ว่าจะจ้างใครมาทำงานจากรายชื่อผู้สมัคร หรือจะให้หน่วยงานจัดหาคนตามคุณสมบัติก็ย่อมได้ และหากกิจการเจริญรุ่งเรือง คุณก็สามารถเปิดสาขาใหม่เพื่อขยายกิจการได้ด้วย ใครนะคะที่สนใจแต่ว่ายังไม่อยากซื้อ ก็สามารถโหลด demo มาทดลองเล่นดูก่อนได้ที่หน้าร้านค้า Steam เลย Surgeon Simulator ภาค 2 ตอนนี้นะคะก็กำลังลดราคา 80% เหลือเพียงแค่ 80 บาทเท่านั้น โดยดีลนี้นะคะจะหมดเวลาวันที่ 28 พฤษภาคม 2024 นี้ค่ะ เกมแอคชั่นในมุมมองของบุคคลที่ 1 ที่สามารถเล่น co-op ได้ 4 คน โดยคุณนะคะจะรับบทเป็นหมอผ่าตัดช่วยกันฆาตกรรม เอ้ยไม่ ช่วยกันรักษาคนไข้ที่เน้นความฮาและมีโหมดให้เล่นได้หลากหลายค่ะโดยที่คุณเนี่ยจะต้องควบคุมการเคลื่อนไหวของมือด้วยเมาส์ แก้ไขเคสผ่าตัดต่างๆ ที่มีตั้งแต่ง่ายๆ ไปถึงระดับยากระดับปลูกถ่ายหัวใจ และใช้อุปกรณ์การแพทย์มาช่วยเหลือ ไม่ให้หุ่นยนต์ผ่าตัดที่มีชื่อว่าบ๊อบเนี่ยคิดไปซะก่อน ซึ่งตัวเกมนะคะก็จะมาพร้อมโหมดเนื้อเรื่องที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการผ่าตัด ไปจนถึงความลับและความแปลกประหลาดของโรงพยาบาลแห่งนี้ จุดเด่นของเกมนี้เลยนะคะก็คือการจัดการอวัยวะของคนไข้ที่เราสามารถใช้เลื่อยหรือขวานในการตัดชิ้นส่วนต่างๆได้อย่างอิสระและมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันไปตามจุดที่ตัดประกอบกับการที่เรานะคะจะต้องใช้เมาส์ควบคุมมือที่ได้ดั่งใจบ้างไม่ได้ดั่งใจบ้างยิ่งเล่นกับเพื่อนครบทีมเนี่ยก็จะยิ่งเป็นประสบการณ์ที่ฮาแตกหรือบางทีอาจจะหัวร้อนไปด้วยกันเลยทีเดียวค่ะ Graveyard Keeper กำลังลดราคา 80% เหลือเพียงแค่ 80 บาท โดยดีลนี้นะคะจะหมดเวลาวันที่ 28 พฤษภาคม 2024 นี้ค่ะ นี่นะคะคือเกมที่เปิดโอกาสให้คุณได้เป็นสัปเหร่อบริหารจัดการสุสานในยุคกลาง เป้าหมายของคุณคือการสร้าง ขยาย และจัดการสุสานของคุณเอง ในขณะที่ค้นหาทางลัดในการลดต้นทุน ใช้ทรัพยากรทั้งหมดเท่าที่จะหาได้ โดยการที่เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแบบทุนนิยม ดังนั้นนะคะคุณจะต้องทำทุกอย่างเพื่อทำธุรกิจให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ ตัวเกมเนี่ยจะพยายามให้คุณนะคะพบเจอกับประเด็นที่ขัดแย้งทางจริยธรรม อย่างเช่น คุณจะใช้เงินซื้อเนื้อไปทำเบอร์เกอร์เพื่อไปขายในงานเทศกาลเผาแม่มดไปทำไม ในเมื่อมีทรัพยากรนอนอยู่เต็มไปหมดแบบนี้ล่ะ หรือว่าพวกอดีตมนุษย์ที่นอนอยู่รอบๆเนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อวัยวะแล้วใช่ไหมล่ะ ทำไมถึงไม่เอามาบดและนำมาขายให้กับพ่อค้าในเมืองล่ะ เรียกได้ว่าเกมนี้คือเกมที่มีกราฟิกแนวพิกเซลสีสันสดใส แต่เนื้อหาข้างในนะคะสุดจะ dark อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ แม้ว่าการสร้างและพัฒนาสุสานจะเป็นเป้าหมายหลัก แต่นั่นนะคะก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่คุณทำได้ในเกมนี้ เพราะเกมนี้นะคะจะมี dungeon ลับให้คุณเนี่ยเข้าไปออกสำรวจ และค้นพบสูตรการเล่นแร่แปรธาตุที่อาจจะเป็นพิษ หรือว่าไม่เป็นพิษกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็ได้นั่นเองค่ะ Middle-earth The Shadow Bundle กำลังลดราคา 90% เหลือเพียงแค่ 130 บาท โดยดีลนี้นะคะจะหมดเวลาวันที่ 4 มิถุนายน 2024 นี้ค่ะ แพ็คคู่ Shadow of Mordor และ Shadow of War เกมแอคชั่นผจญภัย Open World ที่ดัดแปลงมาจากจักรวาล Lord of the Ring ที่เกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมม้ามืดของปี 2014 เลยทีเดียว โดยเกมนี้เนี่ยคุณจะได้รับบทเป็นทาเรียน กัปตันหน่วยเรนเจอร์ ผู้ทำหน้าที่ปกป้องแบ็กเกตที่ถูกซาวรอนบุกโจมตี ส่งผลให้ภรรยาและลูกเนี่ยได้โดนสังหาร เพื่อสังเวยแก่วิญญาณเอลฟ์ที่มีนามว่าเคเลบริมเบอร์ แต่ทารอนเนี่ยกลับถูกหลอมรวมเข้ากับวิญญาณเอลฟ์และฟื้นขึ้นมา เพื่อกลับมาแก้แค้นให้ครอบครัว ไปพร้อมกับการออกผจญภัยกับเคเลบริมเบอร์เพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องราวของเขาแล้วก็ดินแดนแห่งนี้ ตัวเกมนะคะจะเป็นแนวแอคชั่นผจญภัยที่มีความหลากหลายในการเล่น จะต่อสู้ซึ่งหน้า ทำ combo กำจัดศัตรู หรือว่าจะลอบเร้นเก็บพวกออร์คแบบเงียบๆ หรือจะโจมตีจากระยะไกลด้วยธนูก็ย่อมได้ ซึ่งตัวเกมนะคะมีภารกิจให้ทำมากมาย และสามารถปีนป่าย free running ออกสำรวจโลก Open World ได้อย่างลื่นไหล ที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คือ ระบบ Nemesis ที่จะเป็นการจำลองชั้นวางน้าของพวกออร์คและคุณนะคะก็สามารถปั้นเหล่าออร์คพวกนั้นได้ และช่วยให้มันเนี่ยได้ไต่เต้าขึ้นไปเป็นหัวหน้าระดับสูง จากนั้นก็ส่งพวกมันไปตีออร์คตัวอื่นๆได้ด้วย แม้ว่าเกมนี้จะดัดแปลงมาจาก Lord of the Rings แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณนะคะ ไม่เคยอ่านนิยายหรือว่าเคยดูหนังมาก่อน ก็สามารถ enjoy แล้วก็สนุกไปกับเกมนี้ได้ แต่ถ้าเกิดหากว่าคุณเนี่ยเคยดูหนังมาก่อน ก็จะยิ่งฟิน ยิ่งอินไปกับเรื่องราวและตัวละครในเกมมากยิ่งขึ้นค่ะ และด้วยราคาที่ลดหนักขนาดนี้นะคะ เกมทั้งสองภาคพร้อม DLC ครบเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเกมที่คุ้มค่าที่สุดของสัปดาห์นี้อย่างไม่ต้องสงสัยเลย ใครนะคะที่ชอบเล่นเกมแนว Action Open World ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเกมที่วาริรินเนี่ยมาแนะนำกันในสัปดาห์นี้ น่าสนุกใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ สนใจก็อย่าลืมไปหาซื้อกันก่อนที่จะหมดเวลาด้วยนะ จะบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ก็มีแบบว่าลดแบบจริงๆจริงๆจริงๆเลย แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ครั้งต่อไปอะเอะจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะ ที่ช่อง YouTube วาริริน CS ส่วน Twitter ก็ Waririn Channel ค่ะ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ Facebook Fanpage เกมถูกบอกด้วย V2 สำหรับวันนี้นะคะ วาริรินเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย